ก็คงจะต้องตอบคำถามต่อสังคมให้ได้นะครับ
ที่เกษตรกร
ว่ามันเป็นการ ย้ายเพื่อที่จะ ทำให้การทำงานตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือไม่ หรือว่ามันเป็นการล้างบางแล้วก็เป็นเกมทางการเมืองนะครับ แต่มันก็อดสงสัยไม่ได้แหละครับว่าจังหวัดที่ถูกขยับย้ายไปเป็นผู้ตรวจเนี่ยก็เป็นจังหวัดในพื้นที่นะครับของพรรคการเมืองบางพรรคเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยท่านก็ให้แนวทางนโยบายไว้ว่าเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเนาะก็ดูขึงขังจริงจังถ้าใครไม่ปฏิบัติตามจะต้องมีการขยับโยกย้าย เขายังไม่ได้ทำงานเลยครับ แล้วเอาเหตุผลเรื่องอะไรที่ไปขยับไปย้าย ท่านผู้ว่าราชการซึ่งถือว่าเป็นข้าราชการระดับสูงของทางกระทรวงนะครับ คนที่มีอำนาจเนาะถ้าใช้อำนาจไปในการปกป้องแล้วก็คุ้มครองดูแลให้กับพี่น้องประชาชนได้บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนมันก็จะเป็นประโยชน์แหละครับ แต่ถ้าใช้อำนาจเพื่อการล้างบาง เพื่อการแก้แค้น เพื่อการกลั่นแกล้งกันทางการเมืองแบบนี้นะผมคิดว่า ตำแหน่งมันอยู่กับเราไม่นานนะครับ เดี๋ยวการเมืองมันก็เปลี่ยนอำนาจมันก็อยู่กับเราไม่นาน ก็อยากจะบอกว่าให้ใช้อำนาจไปเพื่อ ดูแลพี่น้องประชาชนให้เกิดประโยชน์จะน่าจะดีกว่าครับ ผมว่าไม่ได้เร่งทำเพื่อเตรียมเลือกตั้งหรอกครับ เร่งทำก่อนวันที่ 29 นี้มากกว่า